Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ เรามาเปลี่ยนหัวข้อกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Personalpronomen หรือก็คือคำสรรพนามนั่นเอง โดยโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาจะให้เติม Personalpronomen ในรูปของ Akkusativ มาเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่า In 4 Monaten bekommen wir noch ein Baby. เรากำลังจะมีลูกเพิ่มหนึ่งคนนะคะ ในอีก 4 เดือน Es ist ein Mädchen. เป็นลูกสาว ข้อนี้เติม s นะคะ เพราะว่าเป็นเพศกลาง Akkusativ ของเพศกลางใช้ s ค่ะ ไม่ต้องผัน ก็จะได้ว่า wir lieben es ต่อมาค่ะ Leider ist dann unsere Wohnung zu klein. ห้องของเราก็จะเล็กเกินไปแล้ว ข้อนี้เติม sie ค่ะ เพราะว่า Wohnung เป็นเพศหญิง จะได้ว่า aber wir mögen sie sehr. แต่พวกเราก็ชอบห้องนี้มากๆ ต่อมานะคะ Und wir brauchen auch ein großes Auto. แล้วพวกเราก็ต้องการรถคันใหญ่ด้วย ข้อนี้นะคะ Auto เป็นเพศกลาง เพราะฉะนั้นใช้ es จะได้ว่า Mein Mann möchte es gerne schon jetzt kaufen. แล้วสามีของฉันเนี่ยก็ต้องการจะซื้อรถตอนนี้เลย ข้อถัดมาค่ะ Meinen Mann เป็นเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็น ihn จะได้ว่า ich kenne ihn ฉันรู้จักสามีของฉันดี ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ